สวัสดีครับ สำหรับนะครับท่านที่ ติดตั้ง Microsoft Windows สิบ นะครับ แล้วก็เริ่มใช้งานนะครับ จะรู้สึกว่า ในเครื่องนะครับจะมีปัญหาเรื่องของการจัดการกับฟอนต์นะครับ ซึ่งฟอนต์พื้นฐานที่เรา มักจะนิยมใช้นะครับใน การทำงานนะครับ หรือจัดการเอกสารต่างๆนะครับ ในอย่างเช่นในโปรแกรม Microsoft Word นะครับ จะหาโปรแกรม จะหาฟอนต์นะครับตระกูล Angsana นะครับ หรือว่าพวกตระกูล Cordia นะครับที่ที่เรานิยมใช้กันไม่ไม่มีนะครับ สำหรับนะครับตรงนี้นะครับสำหรับคนที่ลง Windows สิบ แบบ Clean Install นะครับ แล้วไม่ตั้งค่า Local นะครับ Local เป็นเป็นไทยนะครับ ก็จะไม่มีฟอนต์มาตรฐานชุดนี้นะครับ เวลาเราที่เราพิมพ์ Word ก็จะลักษณะ นะครับ เป็นฟอนต์ Cordia New แต่รูปแบบ ตัวนี้นะครับไม่ใช่ฟอนต์ของ Cordia New นะครับ หรือเอกสารผมที่อันนี้เป็นฟอนต์ Angsana ด้านบนนะครับ เป็นฟอนต์ Angsana แต่ลักษณะของฟอนต์เราก็ดูแล้วรู้ทันทีว่าไม่ใช่ฟอนต์ Angsana นะครับ ไม่ใช่ฟอนต์ Angsana New แน่นอนนะครับ เนื่องจาก ในเครื่องเราไม่มีฟอนต์ Angsana New ติดตั้งมานะครับวันนี้ก็มา ดูนะครับวิธีการติดตั้งฟอนต์ Angsana ว่าทำยังไงบ้างนะครับ ให้เราไปที่ปุ่ม Start นะครับสำหรับ Windows สิบ มาตรง ปุ่ม Setting ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ Time and Language นะครับ ตรงแท็บ เมนูทางด้านซ้ายมือนะครับ เลือก ตรง Language ตรงนี้นะครับ ตรง Local ตรงนี้ต้องเป็นไทยนะครับ เป็นไทย แล้วก็ ตรงส่วนของ Language นะครับ มาคลิกตรงที่คำว่าไทย จากนั้นนะครับเลือกปุ่ม Option สังเกตดูนะครับ ตรงตรงปุ่ม Language Option นะครับ Basic Typing นะครับสามเมกตรงนี้เราต้องดาวน์โหลดมานะครับ ดาวน์โหลดมาแล้ว ฟอนต์นะครับ ฟอนต์มาตรฐาน นะครับพวก Angsana New Cordia New พวกนี้ก็จะถูกติดตั้งในเครื่องเรานะครับ แล้วก็เมื่อดาวน์โหลดเสร็จนะครับ โปรแกรมก็จะติดตั้งให้นะครับ จากนั้นเราก็ สามารถใช้งานนะครับได้โดย ไม่ต้องรีสตาร์ทเครื่องใหม่นะครับดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ตอนนี้โปรแกรมก็กำลังทำการดาวน์โหลดนะครับ ตอนนี้นะครับก็ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ ลอง ไปดูกันนะครับ ตรงนี้นะครับก็ตรงปุ่มที่ให้ดาวน์โหลดก็จะหายไปนะครับ ลองเปิดโปรแกรมขึ้นมาใช้สังเกตดูนะครับ อันนี้รูปแบบของ Angsana New นะครับ รูปแบบของ Angsana New นะครับก็ เป็นปกติแล้วนะครับตอนนี้นะครับ หวังว่านะครับคงจะเอา เทคนิคนี้นะครับไปใช้นะครับ แก้ไข Windows สิบ ของท่านนะครับให้สามารถใช้งานได้อย่างเต็มที่นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ